สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซิสฟ้าสาว US ค่ะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกัน ชื่อฟ้านะคะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 แล้วนะคะ เรียนอยู่ที่รัฐ Washington State นะคะ เมืองเบลลิงแฮมค่ะ มหาลัย Western Washington University นะคะ ก็จริงๆแล้วฟ้าเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนทุน ได้ทุนปริญญาตรีที่อเมริกา ต้องเท้าความก่อนว่าตอนที่ฟ้าอยู่มัธยมเนี่ย ฟ้าได้มีโอกาสได้ไปเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ในโครงการ OEG นะคะ จะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนมาที่อเมริกา 1 ปี ตอนนั้นฟ้าก็ได้มีโอกาสมาอยู่ม.5 นะคะ มาเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาที่รัฐมิสซูรีนะคะ หลังจากนั้นพอเรียนจบฟ้าก็กลับไปที่ประเทศไทยแล้วก็เรียนต่อ high school ให้จบนะคะ และพอฟ้าจบ high school ก็ได้มีโอกาสชิงทุนมามีชื่อว่า Bob Simpson นะคะ เขาก็จะให้ทั้งค่าเทอมแล้วก็ค่าที่พักด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ฟ้าจะพาเพื่อนๆมาดู Apartment ที่ฟ้าอยู่ว่าฟ้าอยู่ Apartment แบบไหนเป็นยังไง มี roommate กี่คนใช้ชีวิตยังไงนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนของฟ้าเอง ต้องบอกก่อนเลยว่าห้องฟ้าเนี่ยไม่มีตกแต่งอะไรเลย เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบตกแต่งอะไรเยอะอะชอบให้มันเรียบๆง่ายๆ แล้วก็มันก็ดูโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นห้องเล็กๆนะคะ นี่ก็เป็นเตียง แล้วก็จะมีชั้นวางของ มีโคมไฟ เป็นหน้าต่างบานนึงข้างนอก ตอนนี้นี่ถ่ายตอนดึกแล้วนะคะ ก็อาจจะมองไม่เห็นอะไรละข้างนอกนะคะ นี่ก็เป็นประตูห้องน้ำนะคะ ห้องฟ้าก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะเอาไว้นั่งเขียนหนังสือเรียนหนังสือต่างๆ ทางด้านนั้นก็จะเป็นห้องออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูกันว่าข้างนอกห้อง living room เป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ออกมาแล้วก็จะเป็น living room common area นะคะ หอฟ้าเนี่ยจะมี roommate ด้วยกันอีก 2 คนนะคะ ถ้ารวมฟ้าก็เป็น 3 คน ก็2ทุ่มแล้วก็จะมืดมองไม่เห็นข้างนอก แต่มันจะเป็นลานจอดรถ ฟ้าอยู่ชั้น 4 นะคะ ก็ไม่มีลิฟต์เป็นบันได ต้องเดินขึ้นมา ก็จะเป็นโซฟา แล้วก็จะมีทีวีอยู่ตรงนี้ ห้องก็จะมีตกแต่งไฟเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น kitchen นะคะ เป็นห้องครัวก็จะไม่ใช่ห้องหรอก ก็เป็นพื้นที่ทำอาหารนี่แหละอยู่ตรงนี้ พอออกมาตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ แล้วก็จะมีชั้นวางรองเท้า ส่วนฝั่งนี้ ห้องตรงนั้นก็จะเป็นห้อง roommate อีกคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ roommate คนนี้ไม่อยู่ เพราะว่า roommate กลับบ้านช่วง winter break นะคะ เขาก็จะกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวนะคะ ก่อนที่มหาลัยจะเปิด ส่วนประตูบานใหญ่ๆตรงนี้ เพื่อนๆคิดว่าเป็นอะไรเอ่ย มันคือ นี่ laundry room เป็นเครื่องซักผ้าค่ะ washing machine แล้วก็ dryer นะคะ นี่เราก็จะทำความสะอาดซักผ้าได้ที่หอเลย ประตูข้างๆ ตรงนี้จะเป็น pantry ค่ะ pantry ก็จะเป็นที่เก็บอาหารต่างๆ วัตถุดิบทำครัวทำอาหารต่างๆ ก็จะมีของทั้ง 3 คนเลยนะคะ ก็เลยจะดูเยอะหน่อย ในส่วนของครัวเนี่ย ที่หอเนี่ยเขาก็จะเป็น furnish มาให้เลย เขาก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างมาให้เลยนะคะ มีตู้เย็น มีเครื่องล้างจานนะคะ dishwasher นะคะ เป็น dishwasher แล้วก็จะมี oven ตู้อบนะคะ แล้วมี microwave ตู้อบนี่จะเป็นมีเตาไฟฟ้านะคะ ไว้ทำอาหารตรงนี้ แล้วก็นี่เป็นหม้อหุงข้าวที่คนเอเชียทุกที่บ้านจะต้องมี ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆคนฝรั่งเนี่ยเขาใช้ล้างจานกันใช่ไหม แต่บ้านฟ้าที่ฟ้าอยู่เนี่ยเราจะเป็นที่ตากจานนะคะ <laughs> เพราะว่าคนเอเชียเนาะเขาจะไม่รู้สิจะรู้สึกว่าการที่เราจะต้องเอารอให้จานมันเต็มใน dishwasher เนี่ยมันนานแล้วก็เสียเวลากว่าจะได้ล้างทีนึง ก็เลยใช้การล้าง manual เอาใช้มือล้างนี่แหละ แล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาจานที่ล้างสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยใส่เข้าไปตากใน dishwasher แทนนะคะ ก็จะเป็นของที่สะอาดแล้วอยู่ในนี้ อันนี้จะเป็นฮีเตอร์ค่ะ ด้วยความที่ว่าเบลลิงแฮมเนี่ยมันหนาวใช่ไหมทุก Apartment เขาก็จะไม่มีแอร์นะคะ จะเป็นฮีเตอร์แทนฮีเตอร์คือเครื่องทำความร้อน ปล่อยไออุ่นออกมาให้ห้องอุ่นขึ้น เราก็จะสามารถปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้นะคะตอนนี้เป็น 67 ฟาเรนไฮต์นะคะ ใช้เป็นฟาเรนไฮต์ไม่ได้ใช้เซลเซียสนะ ปรับอุณหภูมิไปพอห้องอุณหภูมิต่ำกว่าที่เป็นอยู่ฮีเตอร์ก็จะทำงานขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพื่อปรับอุณหภูมิห้องให้ตรงตามกับที่เราตั้งค่าเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็ดีมากเลยไม่งั้นก็หนาวมาก ย้ายที่มานั่งคุยกันจะได้คุยกันสะดวกมากขึ้นนะคะ ก็ ฟ้ามาเรียนที่ อเมริกาที่วอชิงตันเนี่ย ตอนแรกเนี่ยปี 1 กับปี 2 อ่ะ ฟ้าอยู่ที่ Whatcom Community College นะคะ มันจะเป็นหลักสูตร 2 ปี ซึ่งนักศึกษาเนี่ยจะสามารถ เรียนที่ Community College ก่อน โดยทั่วไปนักศึกษาก็จะเลือกมาเรียนที่นี่แบบว่า 50-50 เลย ครึ่งหนึ่งเลย เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่ง่ายกว่า แล้วก็สะดวกที่จะ transfer ไปที่เรียนปี 3 ปี 4 ซึ่งทุนของฟ้าก็จะบังคับให้ฟ้าทำแบบนั้นนะคะ ฟ้าก็เลยต้องไปเรียนที่ Whatcom Community College ก่อน ก็อยู่ใน Bellingham นี่แหละ อยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ แล้วก็พอปี 3 และปี 4 ก็ย้ายมาที่ Western Washington University นะคะ ซึ่ง ตอนนี้ เป็นช่วง Winter Break ก็ปิดเทอม winter อยู่ ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะเปิดเทอมอีกทีก็เดือนมกรานะคะ เรื่องของการเดินทางไปมหาลัย คือฟ้าไม่มีรถตอนนี้นะคะสำหรับเด็กที่ไม่มีรถเนี่ย ก็จะต้องใช้ shuttle bus ของ Apartment ที่นี่ ไปส่งนักเรียนนักศึกษาไปกลับที่มหาลัยแล้วก็กลับมาที่หอนะคะ การเดินทางก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 15 นาทีค่ะ ไม่ไกลมากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องที่จอดรถที่มหาลัย เพราะว่าที่จอดน้อยมาก แล้วก็ คนที่จะมีที่จอดได้เนี่ยเขาจะต้องเสียตังค์จองที่จอด ซึ่งเป็นราคาที่แพงมาก ไม่แน่ใจนะคะว่าต่อปีหรือต่อเทอมเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ แต่ว่ารู้แค่ว่ามันไม่คุ้มต่อการจ่ายตังค์เพื่อที่จะไปเอาที่จอดกันอย่างเงี้ย แต่ว่าก็โชคดีที่ว่าหอนี้เนี่ยเขามี shuttle bus ก็สะดวกต่อการเดินทางมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Apartment แล้วก็ มหาลัยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ก็ถ้าฟ้าพูดผิดติดติดขัดขัดๆประการใดฟ้าก็ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าอาจจะเขินกล้องหน่อยยังไม่ชินนะคะไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ต้องคอยมาดูว่าฟ้าจะมีคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ต้องติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย